เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาเซี่ยงไฮ้หวานฉ่ำกลายเป็นสีชมพู กับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง
หลังจากจบคอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดทั้งคู่ก็บินลัดฟ้าสู่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ในวันที่ 20 มกราคมเข้าร่วมงาน
กับทริปสุดพิเศษ Plantnery เก่งน้ำปิงเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์วันที่ 1
บอกเลยว่าถึงแม้อากาศที่เซี่ยงไฮ้จะหนาวแค่ไหน แต่ก็มีคนอบอุ่นหัวใจสุดๆค่ะ คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศจากแฟนๆมาให้ได้ชมกันค่ะ
สู่อะไร เอาคุณเปิดเลย
ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซี่ยงไฮ้จ้า ตื่นเต้นไหมครับ <laughs> ทำไมไม่มีใครตอบเลย หนาวกันเหรอ
วันนี้กี่คนนะครับ30
30
ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ ได้มี moment อากาศหนาวด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ ได้มี moment อากาศหนาวด้วยกันนะครับ หนาวก็กอดเพื่อนข้างๆนะ ส่วน มีไหมครับ Hi Hi I think you might used to like the weather like this, right? <laughs> เมื่อกี้ก็เจอหิมะด้วยตื่นเต้นมาก เสียดายว่าจะลงมาถ่ายรูปแต่ว่ามันแบบ หายไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอเผื่อมันมีอีกเนาะ เห็นพี่ๆเขาบอกว่านานๆแบบเซี่ยงไฮ้แบบ จะมีหิมะแบบประมาณนี้อะไรเงี้ย เมื่อเช้าก็แบบดีใจ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy moment ทริปนี้ไปด้วยกันนะครับ ใครหนาวก็กรี๊ดออกมาได้ ถือว่ามาพักผ่อนกับเก่งน้ำปิงเนาะหลังจากจบคอนเสิร์ตก็ มาชิลๆกัน มีใครเพิ่งเคยมาเจอกันไหม แล้วมีใครไปคอนเสิร์ตไหมเนี่ย โอเค มีแรงมาต่อได้ไงเนี่ย <laughs> ก็ enjoy ครับ คิดว่าทริปนี้น่าจะแบบ น่าจะได้ อยู่ในบรรยากาศที่โรแมนติกกันเนาะ ก็ เป็นไม่กี่ครั้งนะที่แบบเรา ออกทริปแล้วแบบหิมะตกนะ พี่เคลมได้ไหมว่าเป็นทริปที่ โอ้โห ที่แบบ First Snow เก่งน้ำปิง นี่ ใครมันจะไปเนี่ย เวลาเราแก่ไปเราบอกลูกว่าแบบนี้ได้ ครั้งแรกที่เขามากับพี่แฟนคลับนะลูกนะ ครั้งนั้นหิมะตกเขาครั้งแรกเลย อยู่ใน moment ประวัติศาสตร์ เมื่อก่อน พ่อเนี่ยตามศิลปินอยู่กลุ่มหนึ่ง มาทริปกับเรียกกลุ่มเหรอ สองคนเรียกกลุ่มแล้วเหรอ boy group เป็น boy group กลุ่มละสองคน ก็ได้อยู่แบบจัดให้อยู่ในประเภทเดียวกับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร feel พี่กอฟพี่ไม้ไหม
ดูโอดูโอ
เดี๋ยวนี้เป็นไม้พี่ลมพรเอง
ศิลปินดูโอ
พี่เป็นไม้อะไร ไม้ไทยเหรอ อาจจะใช่อ่ะหนึ่งบทเพลงไป
ไปไป
จำได้ไหมละในวันที่เรา อุ้ยเหมือนนะ เมื่อกี้เสียงน้ำปิงครับ ไม่ใช่เสียงพี่เก่งสิ จริงๆเนี่ยทริปนี้เรามีพี่ช่างผมเราร้องเพลงเก่งมากเลยนะฟิวใหม่ไทย อยากโชว์ไหม วันนี้พกทีมงานมา entertain <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อยากให้พี่ๆได้พักผ่อนด้วย บางคนใครอยากหลับแอบหลับได้นะ ไม่ว่ากัน แต่อย่ากรน เดี๋ยวเพื่อนรอนะจ๊ะ น้องชีนยังอยู่ดีไหมลูก ข้างหลัง ตัวละครลับของเรานะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีครับ เย้ อ่ะเอา
ฮะ ฟิกเกอร์
เอ้ย
ไม่อยากเอามือออกมาเลย
หนาวอ่ะ น่ารัก
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง อากาศบ้านเกิด
หนาวไม่ไหว
หอมลูก อยากได้สีไข่ ใช่อยากได้สีเฉด
แล้วเรามายืนอะไรตรงนี้
เอาก็ถ่ายรูปไง อะไรคะ อันนี้คือต้องแนะนำเมนูอะไรอ่ะ
ไม่เงียบกันหมดเลยอะ
ก็
อะไรนะ เติมน้ำเหรอ
อันนี้แนะนำเมนูไงเมนูแนะนำ
วันนี้นะครับเราจะมีเป็น
อ่ะครับ
อันนี้เก่งเคยกินอร่อย
อันไหน
ต้มปลา
อ่า
แต่มันเป็นหมู
เป็นไงล่ะ
จริงเหรอฮะ
ไปเรารู้ปะเนี่ยว่ามันเป็นนก
เขาบอกว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าอันนั้นนะเอาไว้ล้างช้อนกับตะเกียบเรา
ฮะ
อันไหน
อันไหน
ในน้ำนั่นน่ะใน
ก็พี่มุกบอ
ไม่
โถอ่ะ
กว่าเขาเอาไว้ล้าง
ไม่จริง
เอาจริง
จริงปะเนี่ย
แล้วหมดเลย
ๆไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
น้ำร้อน
อันนี้จริงไหมครับ
อ้าว
น้ำร้อนน้ำร้อน
โอ้ย
ได้ครับ
เดี๋ยวขอ
ขอไปสองถ้วย
ดีใจที่กินได้เยอะนะครับ อันนี้ก็
น้องอิ่มไหม
กินไปเยอะแล้ว
อิ่มเปล่า
อิ่มครับอิ่มไหมอ่ะ
หมายถึงน้ำปิงอิ่มเปล่า
อิ่มใจค่ะ
โอ้ย ขอหนึ่งทีได้ปะ เฮ้ยเริ่มอยู่แล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ